สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่วันที่อะไรเนาะวันนี้วันที่เก้านะ เก้าเดือนเก้า อ่าวันนี้จะพามาดูนี่นะครับ โครงหลังคา อ่าเหล็กนะโครงเหล็กทรงปั้นหยานะมันประกอบอะไรด้วยเนาะ อ่าแต่ว่าอ่า background ก่อน background ก่อนว่าเราจริงเราใช้เหล็กนะทั้งหมดเนี่ยสามจุดสองทั้งหมดเลย นะนี่ คนทำอยู่นี่นะทีนี้อยู่ในช่วงการยิงแป แปเนี่ยเอ่อก็ใช้แปสำเร็จนะเนี่ยเนี่ยเอาหนา ศูนย์จุดเจ็ด เลยมันสำเร็จมันดีกว่าแบบไหนยังไงเนาะเอ่อจริงๆความแข็งเนี่ยมันก็ไม่ถ้าเทียบกับแปเหล็กนะแปเหล็กเช่นเอาสองคูณหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยมาใส่ตรงเนี้ยแปเหล็กมันก็จะแข็งแรงกว่านะแต่ว่า ประเด็นคือการเชื่อมอะนะมันเชื่อมแบบเยอะมากนะ อืมเชื่อมเยอะมากเสียเวลามากก็ถ้าแปสำเร็จเนี่ยเอ่อมันจะยิงสกรูอย่างเดียวเลยอ่ะก็ยิงเป็นสกรูแบบ อืมแบบนี้นะ เนี่ยเอาครึ่งนิ้วพอ หัวล่มเนี่ยเอาหัวล่มอย่างเงี้ยมันจะแข็งแรงกว่าแข็งแรงกว่าหมายถึงว่า <laughs> มันมีแรงกดตรงนี้เยอะกว่าเนาะเอ่อแล้วก็อันนี้มันชุบนะน่าจะชุบเอ่อกาวาไนท์นะทำให้การขึ้นสนิมเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นน้อยมากนะครับ อ่าแต่ว่ามันแข็งแรงกว่าไหมเออมันไม่แข็งแรงกว่าเอาเหล็กหรอกแต่ว่า เอ่อราคานี่มันใกล้เคียงกันนะเผลอๆไอ้นี่มันจะแพงกว่านะต่อเส้นเนาะ แพงกว่านะสองร้อยกว่าบาทเนี่ยเหล็กเองก็สองร้อยนิดๆอะถ้าเท่ากันแต่เหล็กต้องมาทาสีนั่นนู่นนี่นะแล้วก็เชื่อมอีกนะ อ่าการเชื่อมกับการยิงด้วยสกรูเนี่ยการยิงด้วยสกรูแบบนี้มันเร็วกว่านะอันนี้ก็แบบประมาณวันเนี้ยนะ เนี่ยทำกันสองคน นะวันเนี้ยเกือบเกือบหมดแล้วเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าไม่ฝนไม่ตกอะไรก็น่าจะได้นะสองด้านนี้นะครับอ่าทีนี้มาดูมาตรวจว่าเป็น ตรงไหนบ้างที่ต้องแก้ไขนะก็คือเช่นตรงนี้เนาะอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวเอาอะไรมาเชื่อมอุดเนาะเชื่อมอุด นี่เหมือนกันอันนี้ก็ตอนตัดเหล็กมาจะไม่ตรงนะต้องเชื่อมอุดนะครับส่วนอันนี้เนี่ยเอาตรงดีนะสวยงามนะครับ อ่าทีนี้มาดูประเด็นนิดนึงนะครับประเด็นการดีไซน์เนาะ ก็เอ่อ น้ำหนักเนี่ยมัน มันจะลงที่นี่อะดิ นี่ ปุ๊บที่นี่เลยที่ดั้งนี่เลยนะ ดั้งเนี่ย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 ดั้งเนี่ยนะเอ่อ สูง หนึ่งจุดแปด เมตรนะ อืมแล้วก็ดั้งจากดั้งก็จะไปนี่ปึ๊บนี่ไปลงนี่นะก็คือน้ำหนักมันก็จะไปลงที่หัวเสานั่นแหละนู่นนะ อันนี้ด้วยนะ อืม ก็ไปลงที่เสาหกต้น อ่าทีนี้การที่ดีไซน์ก็ดีไซน์ให้ดั้งเนี่ยดั้งดั้งดั้ง มันเป็นเหล็ก เอ่อเหล็กตัว C นะประกบกันสอง สี่คูณสองประกบกันเนี่ยเอ่อก็ ดีกว่าการใช้สี่คูณสี่เลยเพราะว่าไอ้ตรงจุดที่มันประกบกันเนี่ยมันทำให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะซึ่ง ตรงใช้ดั้งตรงนี้ใช่ไหม เอ่อแล้วก็ดั้งเนี่ยมันลงที่นี่อะดิมันมาลงที่นี่นี่ ลงที่นี่ทีนี้ไอ้เส้นนี้ก็ไม่มีเสากลางนะไม่มีเสากลางก็เลยต้องดีไซน์ให้มันแข็งแรงเป็นสองเท่านะก็ใช้เหล็กรีบตัวรูปตัว C นะประกบกันนะสี่คูณสองกลายเป็นเอ่อสี่คูณสี่นะ อ่าอันนี้ก็จะแข็งแรงกว่าใช้เหล็กสี่คูณสี่ไปเลยนะเพราะเหล็กสี่คูณสี่ตรงกลางมันจะแบบไม่มีครีบเนาะ อืมอ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบนี้นะก็จะมีไอ้ตัวสี่คูณสี่หมายถึงว่าประกบกันนะตัว C แล้วกลายเป็นสี่คูณสี่นะก็จะมีแนวนี้นะแนวกากบาทไปนี่เนาะ ปึ๊บ อ่าแล้วก็แนวนี้นี่แนวนี้แนวลงนี่ปึ๊บอ่าปึ๊บนะไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าเอ่อโครงสร้างโดยรวมเป็นยังไงนะแต่ว่าอันนี้พามาดูด้านล่างนะครับอ่าตรงนี้ก็เอ่อเหมือนกันไปลงที่นู่นเนาะ อ่าส่วนแปเนี่ยเนี่ยจะแปแบบนี้เอ่อตรงนี้เนี่ย คำนวณแล้วเนี่ยใช้กระเบื้องนะ กระเบื้องแบบนู่นเลยนู่นเลย สีเดียวกันด้วยนะเอ่อ หนักแผ่นละสี่กิโล ข้างบนเนี่ยมีทั้งหมดโดยประมาณ พวกครอบด้วยนะ ครอบหมายความว่าครอบตรงนี้นะ แล้วก็ครอบลงไปตรงนู้นนะครับ รวมประมาณ เก้าร้อยสามสิบแผ่น ซึ่งก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กิโล อ่าตรงเนี้ย สามพันเจ็ดร้อย เฉพาะกระเบื้องนะ เมื่อรวมตัวเหล็กเองแล้ว ตัวมันเองแล้วก็อาจจะประมาณ สี่พัน นะ สี่ สี่พันกิโล สี่ตัน เนาะแต่ว่าก็เบานะเพราะว่าใช้แปสำเร็จนะ ศูนย์จุดเจ็ด นะความหนา อ่าทีนี้แปสำเร็จกับเหล็กเนี่ยต่างกันยังไงก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าไอ้แปสำเร็จเนี่ยมันก็จะง่ายในการ ในการยึดนะ เดี๋ยวลองดูนะเนี่ย ยิงสกรูยึด แป๊บเดียว
បាញ់ដល់ស្នេះ បាញ់ស្លឺណា
อ่าแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นการเชื่อมนะเป็นสมมติเหล็กเหล็กสองคูณหนึ่งนิ้วอ่ะมาเชื่อมติดตรงนี้โอ้เป็นภาระงานมากเลยการเชื่อมนะ การเชื่อมเนี่ยเป็นภาระงานทำให้ ช้านะแล้วก็ต้องทาสี